ค่ะ แม่บุญลุงสิรินะคะ นี่ยืนยันตัวตน ตัวจริงเสียงจริง วันนี้ขอเป็นสาวผมสลวยนะคะ กินข้าวค่ะ อ่อมไก่อ่อมไก่ค่ะอ่อมไก่ ซื้อจากตลาดไม่ได้ทำเอง พ่อซื้อมาอ่อมไก่อ่อมไก่นะคะ อ่อมไก่ค่ะอ๋อตรวจดูไมค์ก่อนมีไฟไหมมาค่ะมากินน้ำกันกะสิเอิญกันเนาะคนไทยเฮาเนาะ คนไทยเฮากินหยังก็ต้องเอิ้นกันว่าจะมีคนผ่านไปผ่านมาเอ้ยกินข้าวเด้อฮ้องเอิ้นกัน มามามาเนี่ยเอิ้นกันสิได้หันอยู่บ้านเฮาเนาะแต่ว่าอยู่นี่แม่บุญบ่ฮู้จักผู้ใด แม่บุญยิง <laughs> ว่ามันยิงดอกบ่ได้ออกไปไสก็เลยบ่ฮู้จักไผ ถ้าพอเพิ่นยังฮู้จักผู้ใดแต่ว่า แต่ว่าแถวนี้เขาก็บ่ได้สุงสิงกันก็มีบ้านหันกับบ้านติดกันแค่นี้เอง หลังบ้านก็รู้จักเพิ่นอยู่ <laughs> บ่ได้ออกไปไสเนาะบ่คือบ้านเฮาเนาะทางละเอียดนี่โอ้ยว่าแต่ตำหยังฮ้องเอิ้นกันโลดเรือนติดกันเนาะฮ้องเอิ้นกันผู้ใดย่างผ่านก็มาเด้อกินข้าวฮ้องเอิ้น <laughs> อะกินข้าว <laughs> ผ่านไปผ่านมาเนาะบ้านบ้านแม่บุญเนี่ยมากินข้าวมากินนำกัน อืมผ่านหน้าจอแหมเปิดเข้ามาเบิ่งเด้อแล้วก็มานั่งกินนำกันแซ่บๆพุ่นน่ะโอ้ยไก่แหมใส่บักเขือนำนี่ใส่บักบวบนำนี่ใส่บักบวบใส่ผักอันผักกาดผักกาดผักผักกาดจ้องบ่อืมแซ่บอืม อร่อย อร่อยจ้า อืม อืมคุยทำยังไงกินข้าวมันก็ต้องเป็นธรรมชาติเนาะอืมอ้าวอร่อย อร่อยแซ่บหลายแซ่บหลายนี่แหละเฮ็ดหยังก็ถ่ายคลิปพอถ่ายแล้วบัดนี้มื้อนี้ลงหลายโพดไว้มื้ออื่นบัดนี้ลืมเด้บัดนี้ <laughs> ได้ลบทิ่มผู้ใดบ่ทันได้ผ่านก็ถ่ายหยังก็ลงเลยเด้อค่ะ ลงเลย ลงไปเลยหมู่หมู่บ่มาเบิ่งอะมีแต่หมู่ที่เฮ็ดครีเอเตอร์นำกันเนี่ยค่ะเขาเบิ่งให้ มามาอืมซดน้ำซดน้ำอ่อมไก่เนาะขอปล่อยผมสลวยสวยเก๋นะสีผมงามเนี่ยสีน้ำตาล น้ำตาลอะไรเนาะ เอาซองไว้อยู่ สามเดือนจะย้อมที ไม่ได้ตัดอะ ยาวไปแล้ว นะกินข้าวกินข้าว สามนาทีบ่พอเด้อกินข้าวเนาะ เดี๋ยวแม่บุญจะกินข้าวตอนนะคะ ขอแม่บุญลุงสิรินะคะ ติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แม่บุญลุงสิรินะคะ